โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ark Survival Mobile กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะพาไปจับผมนะเทอริซิโนซอรัสนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็คือเจ้าเล็บยาวจาก part ที่แล้วนั่นเองนะฮะก็วันนี้ผมจะพาไปจับเจ้าเล็บยาวนั่นเองนะครับผม ไม่ได้จะมาจับอะไรนะฮะจะไปจับเล็บยาวนั่นแหละครับโอเคผมก็จะต้องเดินทางจากที่เดิมจาก part ที่แล้วนั่นแหละครับ ต้องเดินทางมาตามทางแบบเดิมนะฮะ part ที่แล้วเราก็มาทางนี้กันใช่ไหมล่ะครับวันนี้ผมก็มาทางนี้เหมือนเดิมนะฮะ ไปทางเดิมนั่นแหละครับ เจ้าเล็บยาวผมจำได้ว่าเมื่อ part ที่แล้วมันอยู่แถวๆนี้นะแล้วตัวหนึ่งตายไปแต่ผมก็เห็นอีกตัวหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะฮะ โอเคคอมปี้อีกแหละคอมปี้หนีก่อนนะฮะมันชอบมาก่อกวนนะฮะถึงมันจะไม่ได้มีพิษร้ายแรงอะไรขนาดนั้นไม่มีพิษมีภัยร้ายแรงนะฮะแต่ว่ามันก่อกวนเก่งครับผม โอเคผมตอนนี้มีสไปโนใช่ไหมเราจะยังไม่จับนะครับพันนี้ ถ้าเป็นจาราเราก็ยังไม่จับนะฮะเดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะ อันนี้มันโอวีแรปเตอร์นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ บริเวณนี้มันจะมีพวกเล็บยาวอาศัยอยู่นะฮะเป็นจำนวนมาก ทางนี้นะครับผมจะมีพวกเล็บยาวอะไรเงี้ยอาศัยอยู่เยอะนะครับผมก็ดีนะครับที่มันมาอาศัยอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้ใกล้ๆบ้านผม บ้านผมอยู่ทางสุดริมทะเลเนอะแล้วก็ตรงแม่น้ำมาเรื่อยๆมันมีสองทางมาทางนี้นะฮะจะมีเล็บยาวอาศัยอยู่ มันก็ไม่มีนะหรอกครับ มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะเวลาจะมาจับมันก็เป็นตะกละของไดโนเสาร์ปกติของไดโนเสาร์เกมนี้ เวลาเราต้องการมันก็จะไม่เกิดนะไม่ว่ามันจะเกิดง่ายขนาดไหนเวลาเราต้องการมันก็จะไม่เกิดให้เราแต่พอเราไม่ต้องการมันอย่าง part ที่แล้วมันก็เกิดให้เรานะฮะไม่รู้นะฮะว่ามันเกิดอย่างนั้นได้เพราะอะไรนะฮะ โอ้โหไปเลยฮะบริเวณนี้ต้องมีอ่ะ แต่ก็ไม่มีอีกแล้วเหรอปะโถไอ้ไม่มีทุกทีเลย ไม่มีทุกทีเลยนะฮะเวลาจะมาจับอะไรทีเลยมันก็ไม่มีตลอดเลยนะฮะ เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะฮะเอ้ย นั่นไงเห็นละ ผมแนะนำนะผมให้จับบริเวณหน้าผานะไม่งั้นมันตบตายครับผม ระวังนะโอ้ยเจ็บนะฮะโอเคผมขอเนี่ยใช้มุมมองนี้นะ โอเคนะครับเว้นนะครับผมเอาประมาณนี้ใช่ไหมโอเคประมาณนี้นะ เล็งครับผมนะ เล็ง เล็งเล็งเดี๋ยว ยิงเอาไม่โดน โถยไม่โดน เล็งครับผมนะโอ้โหมันเดินอะ เล็งครับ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  โอ้เมื่อกี้กดยิงแล้วนะทำไมมันไม่ได้อ่ะกดยิงแล้วโอ้โหมี2ตัวนี่หว่า ขอดูก่อนนะฮะ โอ้ย โหตีดีโลอ่ะ จังหวะที่ดีครับผมเป็นจังหวะที่ดีครับผมเป็นจังหวะที่ดี มันอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมจะได้ตบให้ ยิงครับ เอาไม่โดน ไม่ต้องเล็งและโดนเลยแล้วกัน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเวลเยอะแน่เลยตัวนี้ ยิงก่อนนัดแล้วก็ไป หนีครับผมหนี แต่มันเร็วครับผมบอกเลยนะเล็บยาวมันเร็วครับมันไม่ได้ช้านะครับมันเร็ว มันมีความว่องไวนะฮะเล็บยาวอ่ะเขียนหนีขึ้นหน้าผาก่อนครับ เอา มันไม่ตามมาว่ะ มาทางนี้ดิ นี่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  ฟิวไม่โดน ไอ้ข้างหลังกูโอ๊ยไอ้ raptor อีกแล้วไอ้ raptor บ้า กูใช้โอ๊ยอีเหี้ยเล็บยาวมันมา ไอ้ raptor นี่ก่อกวนเหมือนกันนะเนี่ยพอๆกับไดโลเลยห่าเอ้ย กูวิ่งหนีก่อน ห่าเอ้ยกูจะไม่ตายเพราะอีเล็บยาวหรอกกูห่ากูจะตายเพราะอี raptor แม่ง ชอบโผล่มาทางหน้าผานี่แหละครับข้อควรระวังเวลาเราจับสัตว์ในเหว คือระวังครับผมระวังว่าจะมีตัวอะไรวิ่งมาทางด้านหลังเรานะฮะ เช่นดีโลหรือว่า raptor อะไรอย่างงี้นะผมเพราะว่ามันมาง่ายนะฮะอยู่ไหนวะ นี่ไงผมเห็นตัวมันละ ผมกลับมานี่เลย ผมใช้พิษแมงกะพรุนได้นะฮะ มาหนี วิ่งหนีลงเหวผมโดดลงเหวเลยนะฮะมันจะตามมาไหม โอ้ยจะตาย โดดอย่างสูง ไม่ตายก็บ้าละตายอยู่แล้วแหละ ตัดหน้ามันนะผมต้องตัดหน้ามันฮะแล้วก็วิ่งหนีขึ้นมาบนนี้ครับผม เฮ้ย ตกใจ ตกใจโอ้ยกูยิ่งเป็นคนขี้ตกใจอยู่ มันวิ่งเร็วนะผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอใช้ God Mode ก่อนผมจะตายอยู่แล้วอีห่าเวล10เองโอ้โหเวล10แล้วขนาดนี้เลยเหรอแป๊บนึงผมขอฆ่าก่อนตัวเมีย ผมโคตรตกใจเลยฮะมันโผล่มาผมยังไม่ทันเห็นตัวมันเลยอะ วิ่งมันมาแบบแล้วมันไล่จี้ผมมาแบบติดๆเลยอะแล้วจะรู้ตัวได้ยังไงวะแบบนั้นอะ มันไล่จี้ผมมาแบบ แต่ดีนะที่เกาะผมยังไม่เป็นไรมันไล่จี้มันติดๆเลยอะ มันไล่จี้ผมมาแล้ว พอผมหันกลับไปดูโอ้โหมันอยู่ใกล้ผมมากโอเคอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขออย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปดูมันก่อนวิ่งตัดหน้ามันฮะ แต่ผมไม่มี spy card อะปัญหาผม เชิบ130โอเค หนีมันก่อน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 ตอนนี้มันกำลังไล่ตามผมมานะฮะ โอเคไม่ไล่ละเอ้ยคาโน่ คาโน่เดี๋ยวผมจับคาโน่ด้วยผมจับ2ตัวเลย part นี้ โดดลงน้ำก่อนตัวนี้ไว้เท่าไหร่วะดูก่อน15โอเคไม่สนผมจับได้หมดครับผม มาดิ มาดิกูจับครับผมจับหมดเลย หลับยากแท้เรา หลับโอ้ยอย่าไปหลับในน้ำนะมึง โอ้โหดีนะเนี่ยที่แล้วออกซิเจนลดเปล่า ถ้าออกซิเจนลดนี่คือจับไม่ได้นะครับอ๋อไม่ลดนะฮะจับได้โอเคออกซิเจนไม่ลดโอเคจับได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะล่อเจ้าเล็บยาวมานะผมเวล130อะไรอย่างนี้จับได้แน่นอนนะผม นี่ เรียบร้อยหนี หนีผมหนีเลยหนีเลยหนีเลย โอ้ไล่จี้มามันไล่จี้ผมมาอีกแล้ว ผมจะล่อมาไปจับแถวนู้นแล้วกันผมไม่ มันไล่ตามผมมาอยู่รีบไปรีบไปมันไล่ตามมามันไล่ตามมามันไล่ตามมา เอาหายไปมึงไม่ได้ไล่ตามกูมานี่หว่า กูตื่นตูมเก่งแท้ ถ้ามีปืนยาสลบจะดีกว่านี้นะ ยิงได้แบบ จึกอ้าวจึกดิ จึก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  จึกอ้าวมึงเดินอีก ไม่เดินไม่เดินดิไม่เดินดิ ไป โอ๊ยชักอย่าโวยกูไม่น่าเลงเลยมันไล่ตามผมมาติดติด มันไล่ตามผมมาติดติด มันไล่ตามผมมาติดติดมันไล่ตามผมมาติดติดมันไล่ตามผมมาติดติด มันไล่ตามผมมาติดติดโอเค ออมผมออม มีสไปโนอยู่ด้านข้าง มันไล่ตามผมมาติดติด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 โอ้ยอยู่ด้านหลังผมมันอยู่ด้านหลังผมผมรู้ผมรู้ มันขึ้นอยู่แบบนี้ผมรู้ผมรู้ผมรู้มันไล่ตามผมมาอยู่ ผมไม่หันนะ กูไม่หันนะโอ้ยอ้าว แล้วมันหายไปไหนละ โหมันอยู่นู่นโกหกกูอีกแล้ว โกหกว่ามึงตามมาที่ไหนได้มึงไม่ตามมากูก็ แล้วมันขึ้นไกลมากอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอผมฟื้นฟู stamina แล้วผมจะยิงมันจากระยะไกลแล้วก็รีบวิ่งขึ้นหน้าผานะฮะมันจะได้ตามผมมาไม่ทัน โอเคผมนะ เดี๋ยวประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล็งตรงนี้เลย เดี๋ยว อยู่ตรงนี้นะ โอ้มันเดินว่ะ อย่าเดินดิวะ ไม่โดน อยู่ไกลไป โดนไหม ไม่โดนเหรอต้องโดนดิประมาณเนี้ย โดนผมรีบไปเลยมันเร็วผมบอกเลยนะไอตัวนี้เร็วมากนะฮะ โอ้ยอย่าแหลก อยู่ไหน หาไม่เจอ อ๋ออยู่นั่นไงผมเห็นละ โอ้เนี่ยแล้วก็ save มันจะ save ทำไมวะ อ๋อ โหมันเดินไงปัญหาแล้วหน้าผานี้ก็สูงเกินไปมั้ง ว่าหน้าผานี้สูงเกินไปแน่เลยไม่เหมาะสำหรับจับมันนะฮะ ผมต้องยิงมันอีกแล้วอ่ะผมต้องแบบล่อแล้วก็ยิงมันผมอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ขึ้นหินนี่ โอ้ แนะนำนะผมนะโอ้ยมันติดหินนะดิ ไอ้ตกชิบหาย เอาชิบหายมันเห็นผมไหม ไม่เห็นนะฮะดี มันไม่เห็นผมก็ดีแล้วแหละ เป็นบุญมากครับผมที่มันยังไม่เห็นผม ปิ้ว โอ้โหเนี่ยดูมันดิ รีบไปมันขึ้นได้โอ้ยติดหิน แล้วผมก็ไม่ได้ up speed มามากขนาดนั้นจริงไหม ผมต้องวิ่งหนีมัน และ เดี๋ยวผมจะวิ่งผ่านเต่าตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยหันกลับไปดูทีหลังนะฮะ ไม่ดิเดี๋ยวผมวิ่งผ่านก้อนหินก็มันไม่ตามมาแล้ว โอ้ตาม มันตามแต่โกหกว่าไม่ตามมาเท่านั้นแหละ โดนโหมไปหนี ผมจะวิ่งไปนานๆนะฮะแล้วก็หันกลับไปดูแล้วก็ยิงมัน เฮ้ยโอ้ยมันตามมาเร็วมากโอ้ยติดอีพาราโซ ไอพาราโซวีนเดินมาขวางทางกูทำไมวะเนี่ย โดดครับโดดครับผมโดดให้สูงๆไปเลยผมจะ อะไรอะ ไม่ตามมาแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวผมตัดกลับไปอีกทีตอนได้เลยนะผมแป๊บนึงเพิ่มอันนี้ก่อนเพิ่มเลือดแล้วก็อมตะนะฮะ เอ้ยยังเอ้ย ตกใจเสียงคอมปีเอ้ย จึ๊ก โดนผมไปวิ่งครับผมวิ่ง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  แมลงหวี่นี่ก็ตอมหน้าผมจนขนาดผมอยู่ในห้องนะ โหเอ้ย stamina มันหมดหรือไง วิ่งผมวิ่งหนีมัน นี่ไหนวะโอเคเดี๋ยวตัดมาทีตอนสลบเลยดีกว่านะครับผม โอเคผมตอนนี้เจ้าเล็บยาวก็หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็ใช้เวลานานพอสมควรจน crossbow ผมพังแน่ นะฮะแล้วก็เกาะผมก็แทบแตกแล้วก็ดูจากเลือดผมดิผมโดนมันตบไปหลายทีมากยิงมานานมากนะฮะดูดิครับผมเกาะแทบแตกเล็บยาวแม่งตัวกัดเกาะนะฮะเล็บยาวตัวกัดเกาะได้เลยนะครับผมตัวเจาะเกราะนะฮะเล็บยาวโอเคเดี๋ยวผมขอเนื้อเจ้าสไปโนมาก่อนคือผมบอกโอ้โหหลับผิดที่หรือเปล่าพอมันวิ่งมาตรงนี้พอผมก็ต่อยมันหลับไปไอ้นั่นมันหลับเองเพราะค่าสลบขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วพอมันหลับผมโอ้มันมาหลับสไปโนมันเดินอยู่ตรงนี้พอดีแล้วมันหลับผมบอกโอ้โหมึงหลับผิดที่หรือเปล่า และนี้ไอ้สไปโนแม่งรู้ทันผมวิ่งมาเลย เคเพิ่มเวลเอ้ยไม่ได้มันยิ่งลดเร็ว ถ้ามันไม่พอนี่คือมันลุกมาตบผมแน่นะฮะ ถ้าไม่พอเนี่ย โอเคผมอัดก่อนนะฮะอัดผิดมันก็พูดไปก่อน คือถ้ามันแบบโกรธนะผม คือถ้าไอ้นั่น ค่าสลบศูนย์นะครับผมมันลุกมาตบผมแน่ครับมันลุกมาตบผมแน่เลยอะ ผมไว้ใจไม่ได้หรอฮะ โห คะแนน 3.6 ปีนี้กูจะจับได้ไหมเนี่ย ปีนี้กูจะจับได้ไหมเนี่ยโอ้ ปีนี้เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จไหมไม่ดีกว่าไปจับคาโน่เอ้ยไปให้คาโน่เอ้ยไปไอ้นี่นะฮะไป ให้อาหารคาโน่รอนะครับผม ไปให้อาหารคาโน่รอเลย ไม่ตัดหรอกไปให้อาหารคาโน่รอ ระวังจับไอ้ตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมอัดอันนี้ไปเยอะๆเลยครับผมเพราะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลมันนะฮะใช้ God Mode เพิ่มเวลมันให้มันหิวไปมากกว่านี้นะครับผม เพิ่มไหม โหมึงขึ้นน้อยว่ะ มันชอบกิน kibble แล้วผมลืมไปละเต่าเหรอ ลืมไปแล้วอะไม่ได้เล่นนาน ผมรีบเพิ่มอันนี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันตื่นก่อน เดี๋ยวจับตัวนี้เสร็จนี่ไปจับคาโน่ต่อ เฮ้ยขึ้นเยอะอยู่ ขึ้นเยอะอยู่นะฮะค่าหิวจะเต็มก่อนหรือเปล่าครับดูดิ โหเต็มแล้วอะ แล้วค่าสลบมันอยู่ในแนวขึ้นหรือว่าลง ผมขอดูก่อนนะ ค่าสลบอยู่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมขอไอ้นี้ให้หมดไปเลยอยู่ อันนี้ให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ค่าสลบมันอยู่ขึ้นนะฮะผมกลัวมันจะตื่นมาตบผมมันดิเอ้ยใส่นี้ไปก่อนนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวมันเน่าก่อนเดี๋ยวมันเน่าโอ้โหไม่ทันละ กะว่าจะใส่ไปในตัวมันเพื่อไม่ให้ เน่าไม่ทันแล้วล่ะ ยินในสัตว์อะไรนี้ก็เน่าก่อนนะฮะ ใส่ไปก่อนเลยใส่ไปให้หมดเลยนะฮะ มันต้องใช้โกงเพราะแบบนี้แหละเพราะมันจับยากไงตัวนี้ ตะกี้ก้าอะไรนี้ผมไม่โกงแน่โอ้เดี๋ยวจะล่อมันจับใส่กับดักเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ยังไม่หิวอีกเหรอ หิวดิ หิวช้าว่ะตัวนี้หิวช้า ความหิวลดช้ามากเลยอ่ะมันไม่มียาลดความหิวเลยอ่ะ มันไม่มียาลดความหิวเลยอ่ะนะฮะ คือมันแบบ เอาไงดีอ่ะค่ะแล้วมันลดหรือว่าเพิ่มอยู่ ผมว่านะผมรีบก่อนดีกว่าว่ะก่อนที่มันจะตื่น มันหิวช้าว่ะตัวเนี้ยเอ้ยได้จะได้ละ จะได้ละจะได้ละจะได้ละจะได้จะได้จะได้อย่าตื่นก่อนนะมึงอย่าตื่นก่อนอย่าตื่นก่อนอย่าตื่นอย่าตื่นขอชนะอีกทีนึง เรียบร้อยครับผมโอ้โหโอ้โหว่ากูจะจับได้อีห่าเล็บยาวเล็บยาวลูกพ่อทำไม เออไม่หลับยากลูก เออ มานี่มานี่มานี่มาคุยกันดีๆเนี่ยมาคุยกันดีๆมานี่ก่อน ทำไมถึงหลับยากฮะ เอ้ย พ่อ เอาแต่ยิงผม ผมจะไปนอนได้ยังไง ลอยหัวนอนเองไม่ได้หรือไง เฮ้ย แม่ทำคอสโบพ่อพังเลยนะเข้าใจไหม เออผมไม่ได้ตั้งใจครับ เออไปจับเพื่อนมึงก่อนนะตามมาด้วยเพื่อนมึงอะเป็นคู่ปรับมึงด้วยอย่าลืม โอ้โหแม่งกว่าจะจับได้อีเล็บยาวมึงยากขนาดนี้เลยเหรอบอกเลยนะมันผมพูดในใจแล้วมันจับยากมันต้องใช้เวลาการยิงมาก็รวมประมาณ20กว่านาทีแล้วนะฮะ ผมใช้เวลาการยิงประมาณ20นาทีนะฮะถึงจะยิงมันแบบหลับได้เอ้ยคาโน่มี2ตัวเลยเหรอตัวนี้ไว้เท่าไหร่วะ50ตัวผู้ไม่เอาอะเอาตัวแบบเดิมมาแหละดีละมานี่ มานี่ เออเรียกเล็บยาวก่อนโอ้ยมึงกดกูเอออ้าวฆ่าตัวนั้นทำไม เออจัดการเลยจัดการคาโน่เลยจัดการไอ้ข้างหลังมึงอะ เอ้ยมึงไปตีกันเองสิวะ เอ้ยมึงไปตีกันเองสิวะ เอออย่างนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวผมมาจับต่อนะฮะ จับไอหานี่ต่อเลยแล้วก็จะได้จบคลิปสักทีแม่คลิปยาวจริงๆ ตัวนี้หิวหรือยัง โหแม่ง taming effect ลดไปเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยดีกว่านะครับผมเพราะมันน่าจะนานนะผมต้องปั๊มเวลแล้วก็ให้พิษแมงกะพรุนมันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดมาตอนเสร็จเลย เอาละครับตอนนี้ผมก็จับเจ้าสองตัวนี้ได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งคาโน่แล้วก็ไอ้นี่เลยเฮ้ย ซาโก้ช่วยพ่อด้วยลูกช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยเอาเลยช่วยพ่อด้วยลูกทั้งคู่นะฮะเล็บยาวเก่งมากนะผม เอาเลยดิเอาเลยเร็วเข้าเอามาเร็วๆ เร็วเข้าเอามาเร็วๆ เร็วเข้าแหมถ้าลูกเอาจริงก็เยอะแล้วแหละ เอาดิ เอาเลย แม่งไม่มีวิแววเลยไงแทงมันแทงแหมตาย แหมตายนะฮะก็ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เดี๋ยวให้เห็นรูปด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ